แต่ก็เป็นหน้าที่ของแต่ละคนไป ทุกคนก็มีหลักฐานในมือ ทุกคนก็มีข้อเท็จจริงที่สามารถออกมาชี้แจงได้ แต่ถ้าเป็นฝั่งหนู หนูรู้สึกว่ายิ่งออกมาพูดมันยิ่งฆ่าตัวตาย
อืม
ไม่รู้จะพูดทำไม
อืม
เราไปพูดในสิ่งในชั้นที่เราควรจะพูดดีกว่า
อืม
ในคนบุคคลที่ที่เราควรจะจะบอกทุกอย่างได้
โมแล้วอย่างนั้นวันเนี้ยทุกวันทุกวันนี้เองอย่างตัวของเราออกมาสู้เพื่อพี่แต่ว่ากรรมสิทธิ์ทุกอย่างมันอยู่ที่คุณแม่แล้วคุณแม่เขาพอแล้วเขาแบบเอาตามตำรวจแล้วอย่างเงี้ยแล้วถ้าหลักฐานเรามาแล้วสุดท้ายเราคิดว่ามันจะสามารถช่วยพี่เราได้จริงเหรอลูก
ช่วยได้ช่วยไม่ได้ อันนี้อยู่ที่อัยการแล้วค่ะ หนูถือว่าหนูว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
อืม
หนู เต็มที่แล้วจริงๆพี่เต็มที่แล้ว
มีโอกาสได้คุยกับแม่ไหมได้คุยกับแม่บ้างหรือเปล่าว่าแบบว่าตอนนี้หนูทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย
คนคุยกับแม่คือแม่นะ
อืม
แล้วตอนนี้โมยังโดน หลังที่เขาไปยุ่ง
พี่โมบอกเลยว่าโมไม่เคยโดนขู่โมไม่เคยโดนยัดเงินโมไม่เคยโดนอำนาจมืด
มันมีหลายกระแสข่าวว่าเราโดนโทรขู่แบบว่าโทรแบบไม่ให้ยุ่งตัวเราไม่โดนใช่ไหมครับ
แล้วโมไม่กลัวด้วย ไม่มีค่ะ ไม่เคยมี
แล้วกลุ่มเพื่อนเราเหรอคะอย่างที่แอนนาที่
เพราะอย่างที่บอกอะโมไม่เคยโมไม่เคยไปก้าวล่วงใครเขาอะเขาจะมาขู่โมไม่ใช่เรื่อง เราทำของเราเราไม่ได้ไปแบบ อะไรใคร
งานศพแตงโมเมื่อไหร่นะ
อย่างหลังจากวันเนี้ยโมเอาจริง
ยี่สิบสี่ยี่สิบสอง
อย่างฝั่งของเราเองทั้งโมทั้งแอนนาทั้งโตอะไรเงี้ยจะ เงียบไปเลยไหมคะแล้วค่อยรอแบบเปิดที
สุภชัยก่อน
หรือว่าเราเรื่องถึง
เดียวไหมหรือว่าเรายังอยากจะแบบพูดเรื่อย
เรื่องเข้าชั้นอัยการก่อนเราถึงจะเริ่มพูดหรือว่า
หนูว่า หนูว่าพอหนูส่งหลักฐานทุกอย่างเสร็จอะหนูเล่าให้ฟัง
ๆอืม
เพราะว่าหนูรู้สึกว่าถ้าเกิดสิ่งที่หนูทำมาทั้งหมด แล้วหนูมาแล้วหนูมาพูดก่อนน่ะ
ยี่สิบสี่ใช่ไหม
เท่ากับศูนย์เลยนะ สิ่งที่หนูแบบพยายามมาทั้งหมด เพื่อเพื่อพี่หนูคนหนึ่งอะ
อืม
ไอ้ที่หนูเงียบเนี่ย หนูพยายามที่จะทำตรงนี้ให้มาเต็มที่ concentrate อยู่กับตรงนี้ หนูไม่เคยเสพข่าว หนูไม่เคยรู้อะไรเลยว่าใครออกมาพูดอะไรบ้าง หนูแค่คิดว่านี่สิ่งที่เราทำผู้ใหญ่บอกมาแบบนี้ เราได้รับคำปรึกษาที่ดี เราก็ทำตามที่เขาบอก และเอกสารข้อเท็จจริงทุกอย่าง
อืม
เพราะในส่วนหนึ่งคือโมโมก็ใช้เงินตัวเองในการดำเนินการทุกอย่าง
ใช่ หนูไม่เคยขอเงินใคร หรือไม่เคยขอทุน ไม่เคยขอความช่วยเหลือจากใคร
วันที่ยี่สิบสี่นี้วันฌาปนกิจ
ค่ะ
เออแต่ว่าคดียังตีกลับไปไปอยู่เลยคิดว่าอยากจะถ้าเป็นไปได้อยากให้เลื่อนไปก่อนไหมคะหรือยังไง
ไม่ค่ะ คือ
รู้กรณีเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
อ่ะ
แล้วเขาติดต่อมาหาโม โมยินดีจะคุยกับเขาไหมครับ
โทรมาก็คุยค่ะ แต่ว่าเอ่อในเรื่องของงานวันที่ยี่สิบสี่นะคะ
อืมอืม
ก็ หนูว่าเรามาร่วมกันส่งพี่
อืม
ไป ในที่ที่ไปอยู่ข้างบนบนฟ้าของเขาดีกว่าค่ะ ต่อให้จะอายัดศพไว้บอกว่ามัน มันไม่มีประโยชน์อะไรเพราะหนึ่ง การเวลาผ่านมาค่อนข้างนานนะนะคะ บอกว่าจะพิสูจน์รอบสามมันก็ค่อนข้างยาก
อืม
สองรอบที่ผ่านมา ไม่ว่าจะจะจะจากทางทีมแพทย์ก็ดีเอกสารยืนยันก็ดีโมว่าน่าจะเพียงพอแล้วในในความรู้สึกของหนูและ
อืม
และจากการสอบถามผู้ใหญ่มานะคะแต่ว่า ก็ นั่นแหละค่ะหนูว่าไปส่งพี่ดีกว่า
เราเราเราจัดการอะไรยังไงกันบ้างคะมีการเตรียมตัวอะไรยังไง
งานนี้หนูไปส่งพี่อย่างเดียวค่ะหนูไม่ได้จัดการอะไรใดๆทั้งสิ้นก็จะเป็นทาง
คุณแม่เป็นคนจัดการหมด
ทางคริสตจักรแล้วก็ทางแม่เอสุภชัยค่ะ
อืม อืม
เป็นคนจัดการทั้งหมดในงาน แล้วก็มีแม่ออส แบบนี้ค่ะเป็นคนจัดการให้พี่ค่ะหนูก็เป็นผู้ให้ตามแม่แม่ไปค่ะ เพราะว่าก็อยากจะไปส่ง ส่งพี่จริงๆค่ะ
ส่วนตัวของโมเองตัวเราที่ลงกระแสมาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่เรื่องเริ่มต้นจนถึงวันนี้ตัวเราต้องพูดตรงว่าตัวโมเองก็คือได้รับผลกระทบเต็มๆแล้วแหละเพราะเราเป็นคนเปิดหน้าออกมาแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้มาคือเราก็คือออกงานออกอะไรอย่างเงี้ยเราก็โดนด่าอีก ในความรู้สึกเราเรารู้สึกไงที่แบบว่าวันนี้คนมองว่าเหมือนเราต้องการที่จะมาแทนที่เขา
พี่รู้ไหมว่าหนูไม่ไปงานเยอะมากเลยอะเพราะว่าหนูท้อแล้วหนูรู้สึกว่า
อืม
ฉันต้องทำยังไงหรอ <laughs> อย่างเงี้ยแต่แต่หนูรู้สึกว่า ในเรื่องของพี่หนูก็เต็มที่เท่าที่ความสามารถหนูจะมีทั้งหมดทั้งชีวิตหนูแล้ว
อืม อืม
ข้อสองคือ หนูเคยบอกแล้วว่าหนูไม่เคยต้องการ แสงยอด follow
อืม
หรืออะไรต่างๆคนที่ติดตามหนูขอบคุณมากๆคนที่ ไม่อยากจะติดตามแล้วหนูเข้าใจ ไม่เป็นไรเลยหนูเข้าใจทุกคนดีเข้าใจในเหตุผลของแต่ละคน หนูเข้าใจว่าพอพูดแล้วทุกคนรู้สึกว่ามันไม่อิ่มอ่ะ
อืม
มันไม่พอใจอยากจะได้มากกว่านี้แล้วโกรธหนูหนูก็เข้าใจไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเข้าใจในเหตุผลของเราก็ ใจเย็นๆนิดนึง ขอขอให้รอก่อนเรื่องนี้หนูว่ามัน ให้เวลา กันหน่อย
อืม
นิดนึงเพราะหนูก็เต็มที่แล้ว
เสียใจไหมที่ว่ายังคนว่าเราแบบว่าเหมือนเราอยากจะมาแทนแทนที่เขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
มีแบบนี้ด้วยเหรอหนูไม่เคยรู้ อ่า มันไม่มีใครแทนที่ใครได้นะพี่ พี่โมก็ยังเป็นพี่โมหนูก็ยังเป็นหนู อะไรที่หนูทำแทนพี่ได้และหนูพอจะทำได้อาทิเช่น เอ็ม วี ที่หนูเล่นไป หนูเล่นได้แล้วหนูไม่เรียกค่าตัวด้วย ข้อสอง ในการกินกินรอบวงไปร้องเพลงแทนพี่ หนูก็ไม่เคยคุยเรื่องเงิน ละคร มีข่าวมาว่าอยากให้หนูไปเล่นแทนพี่หนูก็ไม่เล่น เพราะหนูรู้สึกว่าณตรงนั้นยกหน้าที่ให้คนอื่นดีกว่า เราทำหน้าที่แทนเขาไม่ได้ทั้งหมดแล้วมันแล้วมันมันไม่มีการแทนที่กันได้อยู่แล้วอะค่ะ
โอเคเนาะโอเคขอบคุณโม
พี่โมครับสุดสุดสุดท้าย สุดท้ายแล้วโมยังเชื่อไหมว่า ที่เราเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุหรือว่าถูกทำให้เป็นอุบัติเหตุ
โหคำถามนี้เลยเหรอ
เออ ตามความรู้สึกของเราที่เรามีหลักฐานในมือตามที่สามเดือนที่ตลอดมาเนี่ย
หนูก็ไปทดลองอะเนาะ
ที่เอาหุ่นลง
ก็ ที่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 ลงภาพไปอะเนาะหรอคะ ก็ ที่แม่ลงภาพไปก็ ก็วาดกันเองจริงๆค่ะตามที่เขาบอกตามที่แม่บอกเลยว่ากันเองจริงๆแล้วก็ทดลองกันเอง ไปลองโดยโดยที่เราก็ไม่ได้เอาเรือลงแม่น้ำหรืออะไรนะเราก็ไปลองในพื้นโทษไอ้ขั้นพื้นฐานเบื้องต้นกันก่อนว่า อ่ะมันพอจะเป็นแบบนี้นะมันพอจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะตามเอกสารที่ผู้ใหญ่ให้เรามาทำค่ะก็
สรุปก็คือ
คือถ้าพูดไปมันก็เป็นเป็นผลต่อข้างในอ่ะคุณพี่เพราะฉะนั้นแบบหนูว่า
เออเข้าใจ
หนูเลี่ยงการมีคดีติดตัวดีกว่า
แสดงว่าณวันนี้เอกสารที่เราทำมาสามารถยื่นให้อัยการได้ถ้าคดีส่งถึงอัยการแล้ว
ก็ค่ะหนูก็พยายามถาม
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ อยู่เหมือนกันค่ะจริงๆอ่ะจริงๆหนูก็ หนูพยายามโทรหาพี่เขาอยู่ว่าสามารถบอกได้ไหมว่าคุยกับพี่เขาแต่ก็ยังไม่รับสายเดี๋ยวเดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูค่อย
เด็กคืบหน้าค่อยบอก
ค่อยอัปเดต ให้ให้ถ้าเกิด
ความคืบหน้า
ใช่ค่ะเพราะว่า ก็ยอมรับว่าก็มี ก็ก็มีสายโทรมาบ้างที่เป็นผู้ใหญ่อะค่ะแต่ก็ก็ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้จะพูดชื่อไป ไปรบกวนอะไรเขา
ตลอดระยะเวลาสามเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ที่เราเสียไปเราอึดอัดหรือว่า นอยมันหรือว่ายังไงบ้างเพราะว่ามันบวกก็มีแต่ลบก็มาก
ไม่เป็นไรค่ะหนูเข้าใจและยอมรับความจริงได้ หนูหนูมีความเข้าใจมากพอสำหรับชาวโซเชียล
<laughs> โอเคค่ะ
โอเคครับ
insert insert โม insert ก่อน insert ก่อน
มันไม่ไข่